ดัมเมียม เป็นโฟล์คคาราเวลครับ ชัยยานยนต์ โฟล์คคาราเวล ตอนนี้ control วาล์วเสีย มีถอดแผงมาแล้วถอดคอมออกมาแล้วแล้วเราปิด control วาล์วคอมถอดไปแล้วคอมอยู่ข้างล่างนี้ คอมถอดง่ายอยู่ control วาล์วเก่านะครับตัวนี้ control วาล์วไม่ดี นะครับ ตัวนี้ control วาล์วใหม่อยู่นี่ เป็นรถโฟล์กนะรถโฟล์ก มี control วาล์วใหม่นะครับจะใส่แล้ว อ่า ล็อกเรียบร้อย แกมาแล้ว อืมอัดได้แน่น นี่ครับ อ่า อัดน็อตแน่นแล้ว ใส่เรียบร้อย ดู number เจ็ด เจ็ด อี โอ แปดสอง เจ็ด S อี ยู สิบเจ็ด ซี นี่กันชนถอดมา ทั้งแผงแบบนี้เลยนะครับ รุ่นนี้ นี่ก็ด้านหลัง มองใกล้ๆมีตัวล็อกมัน ตัวนี้เป็นไฟฉีด กระจก ตัวล็อกมันจะแข็งมาก อืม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  ล็อกตัวนี้ล็อกตัวนี้ แข็งมากเลย เสียบเข้าไปในรถแข็งมากตัวนี้ ล็อกหนึ่งตัว สองตัว สามตัวนี่สามจุด แข็งมาก ข้างล่างก็ไม่มีอะไรข้างล่างจะ ใช้น็อตยึด ข้างก็ใช้น็อตยึด แต่ตรงกลางมันมีหนึ่ง จุดสองจุด สามจุด แต่แข็งมากตัวนี้แข็งมาก น็อตก็มีน็อตมีน็อตเออใช้ อันนี้ จิ๊บล็อกใช้จิ๊บล็อกเข้าไปเสียบเข้าไปนี่ตัวหนึ่ง แล้วต้องง้างนี่ออก นี่ก็เสียบเข้านี่เลย ไอ้ตัวนั้นก็เข้านี่ หนึ่ง ตัวนี้ก็เสียบเข้านี่สอง แข็งมาก เสียบเข้านี่สาม เสียบเข้าไปสามสามที่ ข้างนี้ก็มี เสียบจิ๊บ
ไม่รู้นะ
ตอนนี้ก็ใส่คอมเข้าไปแล้ว คอมเพรสเซอร์ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ใส่ง่ายๆ
ไม่เกินห้าร้อย ไม่เกินนี้หรอก
ใส่ไปนะ
ใส่กรอบเลทมา ร้อยร้อยห้าสิบ
เป็นเดชาร์จ ตั้งไว้ power power มาที่คอม
ไม่รู้เห็นพี่เขาไปเห็นเขาบอกแถวพระรามเจ็ด ทำมาไม่
อันนี้คอมใส่เข้าไปแล้ว
ผมนี่ทำปากเกร็ด ร้อยห้าสิบบาท ร้านสแตนเลสร้านได้เลย ที่ปากเกร็ด
ดูสักแค่ มันจะเห็นนะ คอนโทรลวาล์วอยู่นี่ หัวสายใส่เข้าไปแล้ว อยู่ใต้ท้องรถตัวนี้ใส่แล้วใส่ง่ายตัวนี้ใส่ง่าย งัดออกก็เสียบเข้าไปแค่นั้นเองเสียบถอดไม่ยาก หัวสายก็ เป็น ดอกจัน
คือว่าคือว่าคือ
อันนี้เปลี่ยนคอนโทรลวาล์ว เปลี่ยนวาล์ว ล้างแผงเปลี่ยนไดเออร์มีแผงล้างแล้ว วาล์วข้างในเปลี่ยนแล้ว วาล์วใหม่ข้างในเปลี่ยนแล้ว
เกตเป็นยังไง อ่ะ
เรเวลนะครับนี่ครับสตาร์ทเครื่อง เริ่มแล้วแล้ว ภูมิ ลงต่ำกัน โอเคนี่ก็สวิตช์แอร์ก็อยู่นี่นะครับ หมุนขึ้นหมุนลง เปิดแค่เบอร์สองก่อนอันนี้โลโล นี่แอร์หลัง สามสิบสองร้อยน่าจะได้แปดฉีด เครื่องห้าสี่ห้า ใส่กันชนเข้าไปแล้วนะครับ อ่า เป็น ตัวนี้ตัวหนึ่ง จิ๊บล็อก จิ๊บล็อกตัวนี้ ใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็เป็นน็อตยึด นั่นเอง เป็นจิ๊บล็อกแบบนี้นะครับอยู่ข้างนี้ ใส่เข้าไปแล้ว เติมยาเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องอยู่แค่นี้รถคันเบลเลอร์เครื่องนิดเดียวนะ เครื่องเล็กนะฮะ รถคันใหญ่แต่เครื่องตัว ไม่ใหญ่ โฟล์คคาราเวล รถคันนี้วิ่งไปสองแสนกิโลนะครับสองแสน เก้าพันเก้าร้อยสิบหกกิโล สองแสนเก้าพันเก้าร้อยสิบหกกิโล โฟก แค่นี้นะครับ ง่ายๆ โอเค